ลุยทีนี้
มาค่ะ มาค่ะ
โอ้หอมจังเลยปลาส้มเหรอ
ขอบคุณห้าท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณ
กับผมมา
วันศุกร์
อาจารย์มากินข้าว
ราศีตุยเนาะ
เอาเลยเอากล้องไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะคุณโสพลดินโจหัวนะคะ คุณเบนปะ คุณเบนยาภานะคะ
หอมแดงมาตำ
ปานมาลาสีนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
พี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ว้าว
กินข้าวนำกันกับข้าวกับปลาบ่อืดบ่อยากนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณสิบท่านค่ะ คุณเบนยาภานะคะ ปานมาลาสีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ใช่
ค่ะ นอนนาค่ะไม่ได้ไปให้กำลังใจลุงป้านะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเกี่ยวข้าวที่นาลุงแล้วนะคะ ก็เลยอยู่เกี่ยวข้าวกับลุงป้าก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยเนาะ
สามนตามมา
ค่ะส่งกำลังใจไปให้ที่ศาลมุกดาหารแล้วกันเนาะ
อ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
พี่ เอฟ ซี มากินข้าวกัน
อันนี้นะ
ใครเพิ่งเข้ามา
บ่แม่นเอาออกเถอะบ่
ส้มตำไข่เจียว ปลาส้ม อันนี้อะไรหมูทอด หมูย่าง
ย่าง
นี่นะคะมีแต่แนวแซ่บ มา
น้ำมันจ้าเราจะไม่เอาเรื่องออกมากินเลย
ไปลืมเดี๋ยวมาเอิญซื้อเครื่องมาตำมันต้องตำมันต้องมีเครื่อง น้องลูกเด็ก
คอยบ่เห็นจ้า
คนลืมของหรือเปล่า
มากินแบบนี้อ้าวมากินกินกินอ้าวอันนี้เลยนี่เลยมามา
มา
แล้วป้าคำใสล่ะ
ใช่มา
ขอบคุณนะ
กล้องไลฟ์สดนะพี่
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอิ้นมา
แม่เอิญพ่อมาแม่
มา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 
ตอนนี้เป็นเสียงหิวนะครับหิวข้าว
อืม
อันนี้ก็
กินที่นี่เราก็เจ้าก็ตักมือก็ได้ สร้างเพิ่นวางมือมากินไปหรอ
กันเป็นกองจานก็ได้ครับเป็น
สร้างเพิ่นวางมือมากินเรียง
เขาพูดเฮ็ดยังเหรอ
อืม
ตักเอาอยู่บ่
อืมอร่อย
โอ้มาแล้ว
ปลาส้มแบบแซ่บครับ
มีแต่แนวแสบมาเนี่ยกินข้าวให้เบิดกองเลยมีแต่แนวแสบ
กินโลดกินโลด
มื้ออื่น
ใช้น้องนุก
มื้ออื่นเกี่ยวข้าวอะไรเห็นแบบนี้นะครับเด้อ
แม่
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะคะ เปลี่ยนคนละมุมคนละมุม
เอาเร็วเร็วเร็ว เอฟ ซี เอฟ ซี มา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 
เอฟ ซี มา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 
มากินข้าวกินข้าว
ต้มปลา
แกงแกง
สดน้ำ
ไปแล้วบ่
สดน้ำร้อนๆ
อ่านี่พอฟื้นมาพอกองนี่สูตรตรงไหนนี่เส้นตู้เย็นเส้นน้ำแข็งอย่างไรก็
อุ้ยลืมซื้อน้ำแข็งมาอย่าใส่เอ้ย
เอาเข้าตู้เย็นนี่เลย
น้องเมฆเขามาไป
เข้ามาแล้ว
อุ้ยมันหลายแท้เด้
เข้าตู้เย็น
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แข็ง
น้ำแข็ง ไปเอาน้ำแข็งเอ่อของโอช่างปั้นทำถึงนั่นเราลืมไปน้ำแข็งไหลเยอะไหมนะ
มาค่ะมาค่ะ เอฟ ซี
บอกว่าท่านอยู่มาอื่นน่ะท่านอยู่บ่เป็นหยัง
ขอบคุณนะคะ
ขนาดเขาวางขาย
ค่ะนอนค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านในห้องครับ สวัสดีครับคุณยงยาค่ะขอบคุณค่ะคุณโยง
มาน้องลูก
เอามาเด้อมาเด้อกินข้าว
เจ้าแรกไปอยู่
สิไปล่ำใส่
เอา
อ๋อพอดีว่าป้าคำไขเอาไปส่งพี่มันก็เลยเป็นแบบนี้
<laughs>
สองรอบ
เอฟ ซี เซอร์ไพรส์
อันนี้หนูซื้อเองเผื่อมีลำไง แต่อันนี้นะหนูบอกว่า
เสื้อสวยมาก
เสื้อหนูก็มีแล้วแต่ว่ามันหนูมันมีตัวใหญ่ไซส์เล็กมันหมด
อืมเท่านี้พอดีหนู
เอฟ ซี ก็เลยเพิ่งก็เลยซื้อ
ไปไป
เออ
สวยมากเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณสิบสี่ท่าน
ไม่ต้องบอกให้เขานั่งลง
โทษแม่ฮันนี่
นั่งลง
นั่งลง
เออ
เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนถุงทองเลย
ต้องสอน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาสอนขึ้นมาขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ไม่เป็นไรครับเอาข้างเข้า ถ้าเข้าถ้าเข้าเต็มเดี๋ยวมัน
นั่งน้อย
ขยับเข้ามาเลยไม่เป็นไร
จะได้เข้า
อืม
นั่งรอก่อนนะจ๊ะ
ต้องฝึกครับฝึกให้เขานั่งลง
เอามาที่
เขาไม่ได้ฝึกตั้งแต่เล็กไง
อืม
โอ๊ย
อย่างถุงทองนี่ชี้หน้าปุ๊บนั่งเลยนะ
<laughs>
ยังไม่พูดเลยชี้หน้าปุ๊บนั่งเลยอ่ะ
ค่ะ
จะฝึกได้ตอนที่เศษอาหารที่เราจะให้อะ
ขอบคุณนะคะ น้องเจ้านายกับปู่ออสนะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้า ขอบคุณนะคะ
มา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง สี่สิบสี่ ท่านค่ะ
มา
มาเด้อนะคะ คนละมุมคนละมุมนะคะ ตุ้มโฮมพาแรงอีกแล้วนะคะ
ปฏิวัตินะคะ
จ้า
อันนี้ต้องปฏิวัติ
เดี๋ยวน้องนุกกี้ขึ้นก่อน
เด้ออย่า
เดี๋ยวแม่ถินกินทีหลังก็ได้นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ มาเด้อมาตุ้มโฮมพาแรงนะคะ มีความสุขนะคะ อยู่ด้วยกันที่นี่เนาะมัน
มานี่ถึงนี่เลยเหรอบิลลี่
อบอุ่นจริง ๆ นะคะเนาะ
ไปให้อาหารแล้ว
กับข้าวกับปลาก็เยอะนะคะ น้องเจ้านายกับปู่ออสค่ะ จะกดไลค์ให้ทุกวันเลย
รักให้เป็น
ครับ ดูอยู่ทุกวันขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องเจ้านายกับปู่ออสนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะแอดมินน้อยนะคะ มาเด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะแอดมินน้อย ตอนนี้กับข้าวมีเยอะนะคะ
ไม่ได้นะอยู่บ้าน
กับข้าวนะคะ
ไม่เคยยุ่งกับข้าวเลยนะ
บอกว่า
ให้สาวมนกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวมาโอ้ย
อื ม
ค่
เดี๋ยวนะ
เที่ยง
ะ
สามมน
คืนมัน
ขอบคุณนะ
ก่อน
ได้แม่กว่ามันจะอิ่มอ่ะกลัวกลัว
คะคุณนิพา คุณนิพาวันนะคะ
กลัวหมด บ่หมด
ไอ้โมมันกินคำเล็ก
อยู่นาระวังกัน
มาเด้อพี่ทางมาเด้อ
เที่ยงคืนหมดแล้วกว่ามันจะอิ่มอ่ะ
หน่อยนะคะ
มาเอฟ
น่ะ
ซี มามา
<chuckles>
ก็ไม่ได้อ่านแบ่งไว้แม่ดา
ค่ะ
กันทำ
ได้ยินเสียงอะไรก็ดูบ้างค่ะค่ะ
แม่ดา เอาจานมาแบ่งไว้ให้พ่อ
เออแบ่งแบ่ง
เดี๋ยวมันมีอยู่ในหม้อดิ
ขอบคุณค่ะคุณคำพันธ์นะคะ
ในหม้อเหลืออยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
แกง
แจงอ่ะ
เหลือ
ยังเหลืออยู่
เอาจานมาแบ่งหมูให้พ่อก่อน
จ้า
อืม
ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณคำพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
เขาถามว่าใครทำตั้งแต่
ขอบคุณค่ะหมวดฟื้นไปไหน หมวดฟื้นก็นะคะอยู่ที่บ้านนี่แหละเนาะกำลังทำบ้าน
ไม่ทำตักหมูให้พ่อพ่อฟื้น แบ่งแบ่งให้พ่อ
แบ่งไว้สักหน่อย
อยู่นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ หมวดฟื้นก็อยู่นะคะ
ไหนนกเนี่ย
คุณแอปเปิล
เดี๋ยวเพิ่นขึ้นข้างหลังผม
อ่ะอันละ
โชคดีนะคะ ขอบคุณคุณคำพันธ์นะคะ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ยะสงครามนะคะ
คือเอาหลายเนาะ
ขอบคุณค่ะ คุณบูรณะสมภพค่
อืม
เอาไว้ทั้งตู้เอาไว้ทั้งตู้
ะคุณ คุณนุชนะคะยอดเงินนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณนุชนะคะ
มามาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะมาตุ้มมาโฮม
ไว้ใจ
พ่อฟื้นทำหลังคาหน้าบ้านจ้านะ
โฮม แบบ
ไว้ใจไปได้เนาะ
ค่ะหน้าบ้านอยู่
ค่ะป้าไทยบ้านไว้ใจบ่ได้
นะคะ ตอนนี้แม่ถิ่นก็ไปเอาจานมาเมื่อกี้นี้ก็เห็นนะคะ พ่อฟื้นทำอยู่นะคะ คุณใบวีนะคะ
เจ้าวัยรุ่น
เจริญสุขนะคะ มากดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ่าวผาแดงแม่แม่แม่ไปกินข้าวได้แล้ว
ว่าเดี๋ยวแม่ทำกินเดี๋ยวกินน้ำ เพราะว่าเวลามันร้อน
ค่ะเดี๋ยวกินนะคะ
ยืดคอ
ให้นะคะ
อ่ะ
อืม
เขากินก่อนเนาะ
แกงกล่อมเนาะ
ถ้าลุงป้าอยู่ก็คึกคัก
อ่าน
แล้วเขาถึง
นะ
คอมเมนต์บ่ต้อง
บอกว่าเขาจะไอ้น้ำ
ป้า
กินข้าวบัดนะ
ซุปตะกล้วย
แกง
จ้า
อืม
แกงฟักบ่ครับ
อือหือ
แกงฟักใส่หมู
ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณหอมหวน
แกงแบบอีสาน เสียแล้วนี่ ถ้าแกงแบบไทยต้องต้มจืด
สิริมานะคะ คุณนิพาวันนะคะมนทานะคะ
ต้มจืดใส่กระดูกหมู อันนี้แกงแบบอีสาน
ครับ
หอยดองทอดใส่
มาเด้อกินข้าวเด้อ
สวัสดีนะคะ
อ่ะ
ไข่อร่อยม
อย่างเงี้ย
คือช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะมาตุ้ม
ากใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะจ้า
มากินข้าวด้วยกันนะคะตุ้มโฮมกันอยู่ที่นาลุงเด้อ
พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ค่อยกินนะคะ หอยดองเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเอฟ
นี่ค่ะ
ซี คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านนะคะ
ก็อยู่กันยังไม่มาคือพ่อฟื้นกับน้องเมฆน้องน้องเมฆน้อง
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ พรุ่งนี้ก็คงจะได้กินกันแล้วเนาะ
ที่ยังไม่มานะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ตัวน้อยๆ
ขอบคุณเอฟซี คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอุ้ยกลับขอบพระคุณนะคะ
มาเด้อมาเด้อตุ้มโฮมยามแลงนะคะ
แม่ดาก็มัวแต่ไปอันนี้ก็ไปให้ดินช่าง
มาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะกินข้าวด้วยกันคุณนิรันดร์นะคะลูกเพชรชมพูมาแล้วนะคะ
นะคะแล้วก็ไปบอกช่างมากินข้าว ก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ถินจะไปกินข้าวก่อนเนาะ
ไปบ้านอิ่มแล้วมั้ง
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เอ้าทำไมอิ่มไวแท้
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
แกได้กินแกก็อิ่มแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถรถอันหุ่น